เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า เนื้อหา ถ้าหากว่าใจโยงการทำสมาธิเข้ากับความสบายไม่ได้ คุณจะขี้เกียจไปทั้งชาติเลย คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณกับสมาธิเป็นคนละฝั่งกัน ต้องพยายามข้ามไปด้วยความยากลำบาก จึงจะถึงฝั่งของสมาธิ ไม่มีใครที่ขี้เกียจมีความสุข ถ้าเราหลับตาปุ๊บแล้วเกิดสมาธิเกิดจิตที่สงบเงียบ จิตเปิดกว้าง แผ่กว้าง สว่างไสว จะไม่มีใครในโลกขี้เกียจทำสมาธิเลย แต่พอต้องมา รบรากับความฟุ้งซ่านในหัว ก็เลยเหมือนกับบีบบังคับตัวเองให้เกิดความทุกข์ ตรงนี้เป็นเหตุปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เกิดอาการขี้เกียจ ต้องฝืนใจเหมือนกับต้องมีความอดทน ทำยังไงถึงจะทำสมาธิได้โดยไม่ต้องผ่านด่านของความรู้สึกฝืน ลองสังเกตดูความฝืนเริ่มต้นตอนไหน ตอนที่เราตั้งใจใช่ไหมว่า จะ กำหนดเวลานั่งสมาธิช่วงกี่ทุ่ม หรือตื่นขึ้นมาตีเท่าไหร่ ต้องมีระเบียบวินัยบังคับตัวเอง เริ่มต้นขึ้นมาพอนึกถึงการทำสมาธิปุ๊บ ใจคุณต้องโยงเข้ากับความสบายให้ได้ ขอให้มองว่าการทำสมาธิเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ตอนลืมตาก็ได้ เอาสมาธิแบบที่เป็นที่สบายสำหรับเรา ทีนี้ถามว่า สมาธิอันเป็นที่สบายจะทำให้เกิดได้อย่างไรเล่า ต้องหายใจยาวให้เป็น ถ้าใครยังไม่เคยดูเสียงสติคลื่นปัญญา จะลองดูตามคลิปที่ให้ไว้ ในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ แค่มองไปเฉยๆ ตามภาพเคลื่อนไหวแล้วลองป่องท้องพองยุบตาม เหมือนกับว่าท้องของเราเป็นลูกโป่งโดยไม่ต้องบริกรรมอะไรนะครับ ความสามารถที่จะรับรู้ถึงลมหายใจยาวได้เรื่อยๆ จะผูกโยงใจของคุณให้เข้ากับคำว่าสบาย เวลานึกถึงสมาธิ ทำให้จิตเกิดความ สงบเงียบพร้อมรู้ ซึ่งจะทำให้คุณมีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจ ที่จะ ทำสมาธิอยู่ทุกหนทุกแห่ง แล้วถ้าบวกกับความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดว่า ถ้าเราหายใจยาวให้เป็นแบบนี้ ก็เพื่อ จะเปรียบเทียบได้ว่าตอนหายใจสั้นความรู้สึกแตกต่างกันอย่างไร เวลาเครียดเวลาทุกข์คนเราจะหายใจสั้น แต่พอเราหายใจยาวจะมีความสุขความสดชื่นความเบิกบาน หรืออย่างน้อยที่สุดต้องเกิดความผ่อนคลายขึ้นมา ใจที่สงบเงียบ ใจที่เป็นสุข จะเห็นค่าของสมาธิ แล้วก็พร้อมทำสมาธิอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าไปที่ไหน จะมีความรู้สึกว่า ชีวิตดี ถึงแม้จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาอยู่ ก็แก้ปัญหาได้ด้วยอารมณ์ที่ปกติ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์เหมือนมีหนามมาทิ่มตำ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความร้อนระอุ ที่จะทำให้เราแทบจะทนไม่ไหว ถ้าคุณทำตามแอนิเมชันนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะทราบด้วยตัวเองนะว่า ถึงยังไม่หลับตา ถึงยังไม่ใช้เวลาสักเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะหายใจยาวอย่างมีความสุขได้ ค่อยๆมีสมาธิ ค่อยๆจิตสงบลง เป็นสุขมากขึ้น มากขึ้น โดยไม่ต้องฝืดฝืนอะไรเลย โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ